สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะคะ มาจ้ะมากินบักนาวกับเกลือนำยายเด้อจ้ะเด้อ นี่ยายจะกินเบิดหน่วยหนึงละจ้ะเกือบหน่วยละจ้ะ นี่หน่วยหนึงใส่เกลือมาจ้ะเด้อยายมาเฮ็ดวีแวบให้มึงเราต้องรักษาตัวเองอันใดซอยได้ซอยกินเลยจ้ายังบ่เป็นก็กินเลยอย่าท่านให้มันมาจ้าอ๋อ แซ่บจ้ะแซ่บ มาเด้อจ้ะเด้อ
เสีย
ผู้ใดบ่ต้องถ่ายผู้ใดบอกเฮาเฮ็ดกับตัวเองเลยจ้าพี่น้องจ้าวิแวบวิแวบเด้อค่ะเด้อ
ลง
มาเกลือหยุมหนึ่ง เกลือ กระซอยได้ บักนาวสมๆ ก็จะมีสารอีหยังก็เพิ่นว่าเป็นกรดด่าง ช่วยได้กรดด่างช่วยได้จ้ะ อันนี้บ่ได้เป็นเด้อแต่ว่าป้องกันไว้กินไว้บ่แม่นหยังดอกกินไว้ทั้งอยากกิน <laughs> มาจ้ะมาแซ่บๆด้วยกันจ้า มาอีกตอนหนึ่งเด้อ นี่จะเบิดหน่วยแล้วจ้ะ กินเลยมือละหน่วยนี่ละ เพราะว่ายายติ๋วมากินส้มเด้อ นี่ แซ่บ มา กินเลยป้องกันไว้ยายติ๋วเป็นหวัดตั้งแต่ วันเกิดน้องพาวยายติ๋วบ่ได้ลงคลิปเฮ็ดคลิป นี่แหละจะเป็นคลิปแรกที่ยายติ๋วปล่อยแวบๆออกมา แล้วยายติ๋วก็เคี่ยวใบนานเฉาเว่ยเด้อจ้ะ ตามที่เพิ่นบอกเลยไผบอกหยังเฮ็ดเบิด แนวใดสิ่งดีๆนี่จ้ะมา
สอง
โอ้ยแซ่บจ้ะแซ่บ
กี่นาที
เกลือเบิด
เจ้ากี่นาที
เกลือหมดเลยเห็นบ่ เกลือครึ่งช้อนชานะคะมะนาวหนึ่งลูก <coughs> หาซื้อฮอตน้ำเพิงยากเด้ออยู่เซเว่นกับบ่มีระบาดยายติ๋วนะ นี่จ้ะมา มีอันใดใส่เลย บ่ต้องรอ กิน บ่แม่นแต่ยายติ๋วกินแต่น้องพาวก็กินแต่น้องพาวนี่ต้องปอกเปลือก แล้วก็แกะเป็นชิ้นให้แล้วกินเอาแล้วมากหลาย ให้กินวันหนึ่งหนึ่งลูก คนละหนึ่งลูกกินตอนไหนก็ได้อยากกินกินเลยจ้ะ บ่ต้องทานี่นะคะจะหมดแล้วนะคะ ยายติ๋วขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ แซ่บหลาย มาผู้ใดจะส่งบักนาวมาให้กินก็ส่งมาเด้อจ้าเด้อ ยายติ๋วกินจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า